สวัสดีครับ พบกับ Channel Trader Slot วันนี้ก็มาอยู่กันใน อี พี ที่ สี่สิบเจ็ด กับเงินลงทุนเริ่มต้น เจ็ดสิบสองจุดแปดสาม เหรียญ ออเดอร์แรกของเราในวันนี้เป็น อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ ผมกดขึ้นที่แนวรับนะครับ มีโดจินำทางขึ้นด้านซ้ายนะ ระยะแคบไปหน่อย แท่งก่อนหน้าเนี่ยเป็นแท่งยืนยันนะ ไส้น้ำร่องยาวเลยสีเทาโดจิ แต่คิดว่าน่าจะกลับขึ้นไปไม่ไหวแล้วนะครับ แนวรับนี้เป็นแนวที่กว้าง กว้างมากเลยครับ ตรงนี้เป็นแท่งยืนยันเนาะ แท่งสีเทา เกิด fake breakout ตรงนี้แต่ว่าไม่ใช่เขียว เขียวกลืนกินนะ ไม่ใช่คู่แฝดด้วย ไม่ใช่ พี เอ รู้สึกว่าจะขึ้นแท่งถัดไปนะครับ ไม่เป็นไรครับ ออเดอร์แรกของเราวันนี้ loss ไป ส่วนออเดอร์ที่สอง เป็นคู่เดิมนะครับ ผ่านมาสักระยะหนึ่งผมกดลง ตรงนี้แนวด้านซ้ายเป็นโดจินำทางลง กราฟเคยมา test สองครั้งแล้วนะ ไม่ผ่านเป็น พี เอ นะ แดงกลืนกินสอง สองครั้งเลย แล้วก็กลับตัวลงไป แท่งก่อนหน้าแท่งออเดอร์เป็นโดจิ มีไส้น้ำร่องแรงขายยาวๆด้านล่างนะ คิดว่ากราฟยังจะลงต่อนะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง ความเสี่ยงนี่ก็มีนะครับ เพราะว่าเริ่มยกโลขึ้นไปแล้ว แต่ก็ชนะไปได้นะครับ ออเดอร์ที่สองหลังจากนั้นเนี่ย ผมก็กดเข้านะ จังหวะกดนี่มันดีเลย์ไปนิดหน่อยนะครับ ได้ราคาไม่ดีเลย คิด คิดว่าจะเบิ้ลอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ เพื่อแก้ไม้ แต่ก็ติดราคาใกล้เคียงกันอีก เรามารอลุ้นกันนะว่าจะลงต่ออีกไหมเหมือนเมื่อกี้นะครับ ออเดอร์ แท่งออเดอร์นะมันลงไปรับแรงซื้อจากแนวรับใกล้ๆนะ มันลงไปแรง แล้วก็ถูกผลักกลับขึ้นมา ก็แพ้ไปนะ อันนี้เสี่ยง เสี่ยงแล้วนะครับ มีแนวรับซ่อนอยู่ในบริเวณตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็พักการเทรดไปนะ แล้วก็ช่วงเที่ยงๆก็มาดูแนวดูกราฟใหม่ก็มีมีจังหวะเข้าสวยๆ ตั้งใจรอเลยก็คือ อี ยู อาร์ จี บี พี นะครับ ผมกดซื้อกดขึ้นนะ ที่แนวรับโดจินำทาง มีเอ่อ พี เอ ด้วยเขียวคืนกินนะครับ จะเห็นมันได้ชัดเลย ตรงนี้กราฟขึ้นมาพักตัวบนแนวรับ หวังว่าจะขึ้นปิดเขียวนะ แท่งก่อนหน้าเนี่ยเข้ามาปิดในแนวนะครับ ความเสี่ยงอะแต่แท่งออเดอร์เนี่ยกระโดดขึ้นมาเปิดบนแนวพอดี โอเค ออเดอร์นี้ก็ win ไปนะครับ ไปครับเราไปกันต่อ นี้ผมก็ตอนนี้ก็ตีแนวรอไว้ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ตอนนี้แนวรับที่ผมตีไว้กราฟทะลุกลับขึ้นมานะครับ แท่งออเดอร์เนี่ย เปิดแท่งมาแล้วก็ลงมา reject บริเวณเส้น grid และ อี เอ็ม เอ ห้า ผมกดขึ้นไปนะครับ หวังว่ากราฟจะขึ้นต่อนะครับ ไม่ได้รอแท่งยืนยันนะ เพราะว่าแนวเนี้ยเป็นโดจินำทางขึ้นแบบแนวสำคัญ ส่งกราฟขึ้นไปได้ไกลเลยคู่อื่นๆก็ยังไม่มีจังหวะเข้านะครับ เรามาลุ้นกันว่าจะรอดไม่รอดนะครับ โอเค นิดเดียวนะ เกือบไปเหมือนกัน หลังจากนั้นเนี่ยผมก็จะเข้าออเดอร์ต่อไปเลยนะครับ ถัดจากแท่งเมื่อกี้ พอผมกดขึ้นปุ๊บ ไปติดบนเลยนะครับ ติดปลายไส้ จัง จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่กราฟเนี่ยค้างนะครับ แอปค้าง ผมก็เลยเปิดปิดใหม่ แล้วก็แพ้ไปนะ ออเดอร์นี้ ถัดมาคู่เดิมเลย อ๋อแท่งออเดอร์เนี่ยลงมา test แนวรับ doji นำทางขึ้นของผมในกรอบ sideway ตรงนี้นะครับ ผมกดเข้าไปโดยที่ไม่ได้รอแท่งยืนยันนะ เพราะคิดว่ามีการยืนยันหลายรอบแล้วนะ ก็ออเดอร์สุดท้าย ก็ win ไปนะครับ เสี่ยงเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแท่งก็ลงแดงไปแนวด้านล่างเลย doji นำทางด้านล่าง ลงไปต่อเลยปึ๊บและก็จะมีอีกออเดอร์หนึ่งนะครับ ที่ผมเข้าไปก่อนหน้าแล้ว win นะ เดี๋ยวผมจะมีภาพออเดอร์มาให้ดู เพราะว่าไม่ได้บันทึกไว้เพราะแอปมันค้างนะครับ ตรงนี้ครับเป็นออเดอร์ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะ กดขึ้นต่อจากแท่งที่แพ้เราแอปค้างนั่นแหละครับ ผมก็กดขึ้นแล้วก็ win ไป แล้วก็ก่อนที่จะมาเป็นออเดอร์นี้ ออเดอร์สุดท้ายนะครับ วันนี้ก็เทรดดูเดือดมาก overtrade เลย แต่ว่ากราฟแนวเนี่ยมันได้นะครับ เข้าเทคนิคผมพอดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ